สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องป่องปลายทุกหม่องทุกแจเนาะค่ะมื้อนี้ เอกคนผู้หายกะได้มาหอดให้หอดหน้าแล้วเนาะค่ะสิมาหว่านกานะคะมื้อนี้ เดี๋ยวตามมาชมนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเลย ข้าวเจ้าหอมมะลิเนาะค่ะ เป็นข้าวเจ้าที่ นี่ซื้อมาจากเกษตรเนาะค่ะ สอบหนึ่งกับ เจ็ดร้อยนี่ค่ะประมาณเจ็ดร้อย เมื่อปีที่แล้วนะคะ สามปีกับ นี่สเปลี่ยนพันธุ์ตัวหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้คือ ว่าจะแช่น้ำไว้สองคืนเนาะค่ะแล้ว ขึ้นมาว่างไว้กับสองคืนเนาะค่ะ จะได้แตกงอก ค่ะในการหว่านกาเนาะค่ะทุกคนก็สิเคยหว่านนะคะแต่ว่า เอคือของที่นี่นี่พ่อแม่เพิ่นก็สอนมาเนาะค่ะ คือการถ้าเฮา จับ ความลงความลงจังซี่ กามันก็สิขาด หัวโกนนะคะคือเวลาถอนขึ้นมาก็สิขึ้นมาแต่ต้นเนาะค่ะหากบ่ขึ้นนั่นเพิ่นเอิ้นขากาขาดหัวโกนหัวพอเนาะค่ะ การหว่านกาก็ต้อง เป็นว่าให้หว่านไปจังซี่เนาะค่ะ พอเราสอน ก็คือหว่านไปจังซี่ กาก็สิออกมา คือเวลาเราหว่าน ให้กาลง ดิน ให้เม็ดข้าวนี่ ลงดินเนี่ย ครึ่ง ครึ่งเม็ดเนาะค่ะก็ใช้ได้โอเคเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเราหว่านแล้ว มันจมเม็ดจมนี่หมายถึงใช้บ่ได้เนาะค่ะ ถ้าเราหว่านนี่ ก็มีเทคนิคในการหว่านอยู่นะคะเนาะ <laughs> ค่ะรถเพิ่นกำลังมา ค่ะมื้อนี้ จะมาหว่านกล้าให้ดูนะคะ ค่ะแต่ก่อนสิเป็นนาอยู่สี่ห้าไร่เนาะค่ะ ที่นี่ อาจจะเฮ็ดเป็นไร่เดียวเลย สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ถือเป็นปาฏิหาริย์เนาะค่ะ เหมือนเช่นทุกปี ทุกปีที่ลิลลี่ หว่านกล้าเนาะค่ะ ก็สิมีฝน ตกทุกปีทุกปีเนาะค่ะ มื้อนี้บ่ได้มีวี่แววบ่ได้มี เอ่อ เค้าว่าฝนสิตก ก็ตกมาจนได้เนาะค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ที่มาติดตามลิลลี่ไว้ ลิลลี่ยังบ่ได้ตามกลับไป ก็อย่าฝ่าวเครียดฝ่าวขมเด้อค่ะเด้อลิลลี่ยังเช็คอยู่ทุกมื้อเนาะค่ะ ว่าไผมาหาแหน่ยังบ่ได้ไปหาไผแหน่ ทุกมื้อลิลลี่ก็ เบิ่งคลิปที่มาเข้ามาในคอมเมนต์นี่ ทั้งมื้อเลยเนาะค่ะ แต่ในมื้อนี้ก็ยังยุ่งอยู่เพิ่งมาแต่นาเนาะค่ะ ลิลลี่ก็จะ ตามกลับไปอยู่นะคะเมื่อถึงเวลา ที่เหมาะสมนะคะ ถึงสิมาติดตามลิลลี่นานแล้วยังบ่เห็นก็ คอมเมนต์กันแน่เนาะค่ะลิลลี่ก็ กลับไปเช็คอยู่ทุกมื้อเนาะค่ะในในแต่ละคลิปนี่ กลับไปเช็คเบิ่งอยู่ว่ายังบ่ได้ไปหาไผเนาะค่ะ อาจสิช้าสิหยังแหน่ก็ ขออภัยมานี่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็บ่ได้ไปตามจากไสเนาะค่ะตามจากในคลิปของตัวเอง ที่เบิ่งคลิปแต่ละมื้อ ก็ เบิดมื้อเลยนะคะบางมื้อ ต้องเห็นใจเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ ชาว YouTube ด้วยกันรู้อะไร เหมือนกันหมดนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณทุกการติดตามทุก การรับชมทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย